สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดียามเช้าๆ พี่น้อง พ้อกันอยู่กลางแม่น้ำจ้า พบพ้อกับพอลล่ารักกิดีกะสวยกะยังก็ซักกะหลายพี่น้อง พบพ้อยามเช้าๆ อยู่นี่ล่ะ อยู่กลางแม่น้ำ มาเฮ็ดหยังน้ออยู่กลางแม่น้ำพี่น้อง สิมาไหลมองเบิ่งปลา พาบ่าวจอนนี่มาอยู่กลางน้ำ คือสิย้านน้ำหน่อยจักหน่อย <laughs> นี่ก็พาสองหนุ่มมาหาปลาเด้อจ้า หาปลาไหลมองยามเช้าๆ พี่น้องมาลุ้นนำกัน ว่าสิได้ปูได้ปลามากินบ่จ้า ปลาเผ็ดจิ้มจุ่ม ลวกจิ้ม ปลาบักบาน ผู้บ่าวกำลังไหลมองอยู่ เฮาก็มานั่งให้กำลังใจ เออ มานักเฮือ มานั่งให้กำลังใจ มาเรียนรู้การไหลมองจ้าพี่น้อง เพิ่นกำลังไหลมองอยู่ มองใหม่มองเก่าล่ะ มองอ้ายอ่ะ เคยเห็นบ่ไหลมอง <laughs> พาจอนนี่มาเบิ่งวิธีการไหลมองพี่น้อง ผู้บ่าวหน้าใสมานำ จักว่าปลาตัวใหญ่สิเข้าบ่จักพี่น้อง แต่ปลาบาจักสี่โตดู สะเพ็ดสุกี้กิน เอาก้างออก เอาเนื้อปลานิ่มๆ จิ้มจุ่มนะพี่น้องเนาะ ผู้บ่าวกำลังไหลมองอยู่พี่น้อง เอามองลงแล้วเรียบร้อยแล้วก็ไหลไปตามน้ำจ้า ถืกปลาเป็นโงนนะแม่เนาะ คือปลาเนี่ย เมื่อวานเนี่ยปลายางหรือปลาหนูละ ฮะ ปลาหนูแม่นบ่ เจ้าได้หลายๆ ตอนนั้นนะ แต่มันต้องไหลตื้นกว่าแม่นติ
ไหลไปไกลบ่
ฮอดกำหนด บ่ไกลปานใด ถืกเขาก็กู้แล้วแหล้ว เดินบ้านได้ถืก คันบ่ถืกก็ไหลไปเรื่อยๆ เขาก็ตีงแล้ว ถืกมันก็หยุดหยุดหยุดตีงแล้วเนาะ กำลังเริ่มกู้มองแล้วพี่น้อง มันคือลิฟต์แท้จะป้อมมองมัน จะว่าปลาถืกบ่จักพี่น้องพุ้นน่ะ พี่น้องมาลุ้นนำกันจ้า ว่าได้ปลาบ่จ้า มีวี่แววว่าสิถืกปลาอยู่เด้อจ้า ถืกปลาหนูจัก 10 โต มองอีหยังวะนี่ มองบ่เป็นตาถืกปลาตัวใหญ่ดอกจ้ะ ปลาน้อย มองหา พี่มองถืกปลาใหญ่
ไปแล้ว
คือเงียบ เห็นตียึดๆ อยู่ คือเงียบ สงสัยปลาหลุด คันมองบ่แม่นมองมัน มันก็บ่ถืก มันก็บ่อยู่ละ อ้า ปลาหอยอีหลีบักละ
ออกบาน
ออกบาน ออกบานน้อยบ่
สิขาด
ปักไปใส่ อ้า อ้า
น้อยและสาวกว่าตัวนั้น
สับ อ้า พี่น้องถืกปลาเลยเด้อจ้า ถืกปลาบักบานเลยเด้อจ้า เสียงฮ้องออกๆ นึกว่าตัวน้อย ตัวบักใหญ่หนึ่ง
อยู่เฉย บ่ได้ถืกหัวมัน ถืกกระโต
เอาละเสียแต่มันหลุดแต่ยังถืกปลา <laughs> ย่านมันหลุด มันถืกปลาแข่แห่งย่านมันหลุด มันตัวใหญ่โพด ปลาถืกแต่หนวด อ๋อ อ๋อ มันสิตกน้ำอีกรอบ ถืกตัวเดียวบ่เนาะ แต่ว่าได้หมูเพิ่มบ่จัก
ตัวเดียว
ปลาขึ้นจากหน้าน้ำใหม่มันสิฮ้องสิ ไปคอยแน่ ดิ้นโพดโพหลาย น้องได้ปลาเผ็ดกินเลยเด้อจ้า ปลาใหญ่จ้า
หัว
บ่ เจ้าคือดิ้นกระดอกกระเดียแท้ บ่ถืกเพิ่มบ่จัก เศร้าแล้ว รู้สึกหนักๆ แล้วจ้ะ ฮะ พาพี่น้องเบิ่งยาวยามจนแล้ว เดี๋ยวได้เพิ่มอีกโต ของกัน ตัวเดียวสุดๆ มองก็สิสุดแล้ว ได้ปลาตัวเดียวดีบ่
ตัวนี้ก็ตัวเงียบ
ตัวนี้ปอบมันก็เงียบ
ปลายาง
ตกใจนึกว่าปลาหนูปลายาง ปีนี้ปลายางมันขึ้นบ่ สิ้นสุดกันที ได้ปลาตัวเดียว แม่นเลยดอก คันปอกมันอันนี้แหละ มันติ่งแล้วแม่นเลย ถืก
ฮะ
สุดแล้ว
เริ่มขาดไปเลย
มองขาดส่วนนี้นะ แล้วมันของมันก็ขาด สิ้นสุดแล้วจ้ะพี่น้อง ได้ปลาหนึ่งตัวเดียวจ้ะ นี่ครับตัวบักใหญ่จ้ะ
ปลาบลมมอง
พี่น้องว่าไหลรอบที่สองจ้า อันนี้เปลี่ยนมองเลยนะจ้า เป็นมองใหญ่ เพราะแซวปลาตัวใหญ่เพิ่นว่า สับปลาแข่ใหญ่คือมื้อนั้นบ่ 9 โล จังหวะมันได้ถ่ายบ่ได้แล้ว ปลาไหลเพิ่นว่าถืกคอหรือว่าถืกปลาแหล่ตาม ถืกปลาแข่ใหญ่ตาม น้อยนักสิมีคนได้ง่ายๆ ปลาแข่นะ เฮาก็มานั่งให้กำลังใจบ่าวปีซ่าเพิ่นไหลมองนะจ๊ะพี่น้อง พี่น้องก็มาให้กำลังใจคือกันนะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า พี่น้องมองติ่งแล้วจ้า ปลาถืกแน่นอนจ้า ใส่ป้อมได้ ป้อมสุดผู้ ร่องที่สอง ใส่ว่าสิได้ปลาตัวใหญ่ว่ะ อันนี้มองใหญ่ได้ ว้าย ปลาหอย ปลาหอยกละ เออ แซ่บ ปลาดีแล้ว แซ่บไปปลาดีแหละ อ๋อ ปลาหนูถูกจ้า พี่น้องจ้า มันถืกหลายตัวบ่ล่ะ
นี่เด็กคือยกยกยกอยู่ว่าพูดมันคือมันถืกอย่างนี้
ถืกหลายตัวบ่จ้ะ เออ ได้ปลานางหมักแล้วจ้า ปลาเฮงจ้า พี่น้องจ้า คันถืกแล้วเป็นงูน ปลานี่มาเป็นหมู่ได้ ปลานี่อันนี้ เรามาเป็นหมู่ โอ้ย ตัวบักใหญ่พี่น้องเอ้ย ปานปลาอีกแล้วจ้า สมกับตื่นเช้า มันดิ กู้ไปอีก กู้ไปอีก
ปลาถึกละสองตัวสามตัว
ได้ไปแล้วพี่น้องหนึ่งตัว แล้วก็มาลุ้นนำกันว่าจะได้ตัวที่สอง ตัวที่สามบ่จ้า
ปลาเก็ดที่คือปลายางนะ ปลายางแพงกว่า
แม่น พวกปลาอันนี้ พวกปลาแบบนี้นะ มันแพง แพงกว่าปลาเก็ดเด้ เนื้อมันแซ่บเลย
แซ่บ ก้างบ่หลายปลาเก็ด เนื้อมันแซ่บกว่า ปลาเก็ดจะเผา
ของวะ แล้วแต่เด้อพี่น้อง มาลุ้นนำกันนะจ้า ให้เราถืกปลาแล้วส่วนไหล ส่วนไหลตลอดแล้ว
คันถืกกระตุกก็เป็นตาไหล ตาไหลมันอยู่ แค่จริงอยู่ตัวนี้แหละ ตัวขาวๆ นี่
โอ้ย ไหลไปนำกะขาดไปนำ ในมองว่ามันของ ตีมันของมันบ่ มองขาดมันของ มีวี่แววจ้า
ตัวเดียว
ได้ตัวเดียว ตัวเปาะตัวเดียว มันของที่มันติง
โตไป
ไข่ดอก ได้ปลาสองโตแล้วคุ้มมาละ สุดละ พาคุณสกายมาไหลมองแต่เช้าจ้ะ คุณสกายบอก เออ ตื่นเช้ามาไหลมองไหวบ่จ้า จะส่งค่าขนมค่าเอ็มร้อย ตื่นไปไหลมองให้เด้อว่าซ่าน เมื่อคืนนี้คุณสกาย ให้ทิปค่ามาไหลมอง 500 บาท ขอบคุณคุณสกายนะจ๊ะ ได้ปลาสองตัวเลยนะจ๊ะ
ค่าเอ็มร้อย
ค่าเอ็มร้อย 50 ตื่นแต่เช้าค่ากาแฟเพิ่นว่า เอาใส่ถุงลงไปนำกันนะ รอบที่สามพี่น้อง รอบที่สามเด้อจ้า อยากจะได้สิไปซอยเขาบอกโลกบ่ ฮะ <laughs> อันนี้คือร่องที่สามพี่น้อง กำลังเอามองลงอยู่จ้า มาลุ้นนำกันร่องที่สามจะได้ปลาบ่จ้าพี่น้องจ้า ได้เดี๋ยวก็เมือแล้ว หิวข้าวแล้ว พี่น้องมาลุ้น <laughs> มาลุ้นร่องที่สาม มันคืออันนี้มันของบ่ล่ะ ทางพุ่นน่ะริบหรี่ริบหรี่เจ้าของบ่จัก นี่จ้า พี่น้องจ้า ถึงแล้วอีกแล้วจ้า ตกใจแต่เสียงเธอน่ะล่ะ
เอาออกออก
พี่น้องจ้า ได้ปลาสามตัวเลยเด้อมื้อนี้ แต่ถ้าซับปลาหอยเราไปเฮ็ดกินซะบ่ได้ บ่ได้เฮ็ดเป็นปลานะ
ก็ไปกินอยู่เสียอยู่เฮือนนะ
เราไปฝากอำมาลานะ ไปฝากแล้วก็อำมาลาคนปลาฝากพวกมึงจ่ายกูเด้อดิ 140 180 บาท จะโทรไปถามอีผีก่อนมันกินปลาบ่
ปลาตัวละ 200 ไปแล้วเลย
<laughs> ไอ้หิ้วปลาไป เพิ่นดีใจ เอาปลามาฝากบ่เฮ้ย เออ เอามาฝาก ขาย 200 ถืกอีกแล้วหวา
ถืกแท้ ไปตัว
อ้าย คือเป็นตาตัวใหญ่แท้ล่ะ ว้าย พี่น้อง ก็ถืกตัวใหญ่แท้ สองตัวละจ้า สองตัวละจ้า แต่เสียงมันดังอะไรเนาะ
สี่ตัวแล้วเนาะ
เป็นสี่ตัวแล้วจ้าพี่น้องจ้า ไปต่อไม่รอแล้วนะจ้า ว่าแล้วมันฮอดปลา มันของแล้วมันเอียง ถ้าพูดก็ริบหรี่ริบหรี่มันของบ่
เออ
ของแท้บ่บัดนี้ บ่แม่นถืกปลา
ขึ้นมาในหางมัน
สปาร์กบาร์แล้วไปฝ่ายมาลาตัวนี้
ตกตาย
มันสุดทันเลย มันสิเป็นน้ำตื้นอยู่นี่ เป็นคัน พี่น้อง มื้อนี้หาปลาหมานหมานพี่น้อง พาเมือแล้วแม่นสิมาไหลรอบที่สาม ได้เห็นว่าถืกสุร่องแล้วก็ได้ เมื่อยแล้วได้ อยากนอน หิวข้าวเลยได้ โอ้ มาเนาะ เฉพาะเขาจักไหลเบิดมื้อเบิดเว็นได้ ร่องละโต มื้อหนึ่ง 10 ร่องก็ 10 โต
ใช่เลย ไหลร่อง
เออ โตหนึ่งก็ 2 โล
3 โลเลย
อันนี้ 3 โล ผมจักตัวนี้ใหญ่แฮง 3 โลก็โลละ 60 บาท 3 6 18 180 เนี่ย ได้เงินใช้เด้ มื้อหนึ่งได้สองโต ได้กันมื้อละ 300-400 ก็เป็นเงินเด้เนาะ เฉพาะจังมาไหลซุมื้อ อ๋อ พี่น้อง ปลาตัวใหญ่แฮงพี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่อีหลีตัวนี้
มันน่าจะถือยา
ตัวใหญ่เนาะ ใหญ่บักคัก พี่น้อง ก็จัดขอฝากบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้เด้อจ้า ขอบคุณสู่คู่สู่คนเด้อจ้า นี่พี่น้อง ปลากะหลายแท้หลายว่า จะเต็มเฮือ สี่โต ห้าโต หกโต นี่จ้า
รอดคนเสร็จก็รอด
ปลานางน้อย อ่ะ สิไหวก็ไหวสิลา ลาไปแห้งสิ สบายดีก็สบายดี เอาเก็บปลา อันนี้เสาขึ้นเมื่อวะ ขึ้นจากโต
แล้วจะเอาไปตัวนึง อันนี้เอาไปขาย
อันใดเอาไปขาย
เด้อ ตัวนี้
อ่ะ เดี๋ยวไปฝากอำมาลาตัวหนึ่ง
ปลานางเอามือไว้กิน
สบายดีจ้า
เที่ยวเลยครับ